สถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาล องค์การมหาชนหรือสรพร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครและสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสกลนครร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการพัฒนาคุณภาพมาตรฐานสถานพยาบาลปฐมภูมิเพื่อยกระดับด้านการสาธารณสุขมูลฐานและบริการสุขภาพระดับปฐมภูมินำร่องในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหลังมีการเปลี่ยนผ่านถ่ายโอนสู่องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อสร้างมาตรฐานคุณภาพและความปลอดภัยในการบริการสุขภาพโดยนำร่องโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหรือรพสตต้นแบบหกแห่งประกอบด้วยรพสตบ้านแสนพันรพสตบ้านนาเพียงใหม่รพสตบ้านหนองบัวสร้างรพสตบ้านห้วยกอกรพสตบ้านบอนและรพสตโพธิไพศาลโดยแพทย์หญิงปิยวรรณลิ้มปัญญาเลิศผู้อำนวยการสถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาลสรพ พร้อมด้วยดรชูพงษ์ดำรงนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครนายแพทย์สุรพงษ์พดุงเวียงนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสกลนครและภาคีเครือข่ายหน่วยงานภาครัฐภาคประชาชนและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมเป็นสักขีพยานในการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในครั้งนี้
ที่เลือกจังหวัดสกลนครเนื่องจากอันดับแรกเลย พื้นฐานของจังหวัดนี้มีโรงพยาบาลที่พัฒนาระบบบริการปฐมภูมิในแบบเชื่อมต่อ ถ้าจากกระบวนการรับรองคุณภาพของเรา จังหวัดสกลนครเป็นจังหวัดที่มีโรงพยาบาล ผ่านการรับรอง District Health System Accreditation สูงสุด ก็คือการรับรองเครือข่ายบริการสุขภาพระดับอำเภอ ซึ่งเป็นการเชื่อมโยงระบบบริการจากรพสตไปสู่โรงพยาบาลชุมชน ดังนั้นเราจึงพบว่าการรับรองในลักษณะนี้ทำให้โรงพยาบาลชุมชน มีพื้นฐานความเข้าใจในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพ มีความเข้าใจในเรื่องของมาตรฐาน และมีความเข้าใจเรื่องระบบบริการที่ต้องมีการเชื่อมต่อกัน ดังนั้นจึงเลือกในพื้นที่ที่เขามีความเข้าใจ ประเด็นที่สองค่ะ เมื่อเรามาลงพื้นที่ที่สกลนครเราพบว่านอกจากใน part ของรพสตรพชที่มีพื้นฐานความเข้าใจละ ในภาพขององค์การปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ หรือที่เรียกว่าอบจเนี่ยแต่เดิมเนี่ยตอนที่เรามาเมื่อเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบว่าที่เนี่ยมีความเปิดกว้าง แล้วก็พร้อมที่จะใช้กลไกของการพัฒนาคุณภาพ เดินหน้าสำหรับการพัฒนาระบบบริการสุขภาพหลังการถ่ายโอน ประเด็นสำคัญที่สุดก็คือว่าถูกบรรจุไว้ในยุทธศาสตร์ของอบจจะใช้กลไกของมาตรฐานและการพัฒนาคุณภาพ สร้างความเป็นสุขภาพที่ดีให้กับประชาชนค่ะ
ในวันนี้ก็เป็นนิมิตหมายที่ดี สาม องค์กร องค์กรมหาชนเกี่ยวกับสถานพยาบาลสาธารณสุขจังหวัดสกลนคร แล้วก็องค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครเราได้มาทำ เอ็ม โอ ยู ความตกลงในการพัฒนาสุขภาพด้านปฐมภูมิ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครเรานั้นได้รับการถ่ายโอนโรงพยาบาลรพสตมาทั้งหมดตอนนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แห่งจากทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบแปด แห่ง ในปีหน้าก็จะโอนมาอีก ห้า แห่งก็เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า แห่ง ซึ่งก็คิดเป็นจำนวน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครเราก็จะมาดูแลสุขภาพร่วมกับทางกระทรวงสาธารณสุข และก็ทางสาธารณสุขจังหวัดหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในด้านของสุขภาพต่อไป อันนี้ก็เป็นการรักษาขั้นปฐมภูมิที่ต้องใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชน ในเมื่อการถ่ายโอนโรงพยาบาลรพสตมาอยู่อบจเราจะต้องพัฒนาในเรื่องของ อาคารสถานที่เครื่องไม้เครื่องมือเครื่องใช้ความก้าวหน้าของบุคลากร อัตรากำลัง แล้วก็ความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านในเรื่องของเกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ก็มีความจำเป็นจะต้องทำให้เกิดความใกล้ชิด แล้วก็สามารถเข้าถึงการรักษาขั้นปฐมภูมิได้ง่ายๆ สุขภาพของพี่น้องประชาชนคนจะลดจำนวนเข้าโรงพยาบาลได้มากเท่าไหร่นั่นคือสิ่งที่เราต้องการการดูแลขั้นปฐมภูมินั้นจะต้องดูแลเป็นระบบเครือข่าย อบจ.ไม่สามารถทำคนเดียวได้ เราต้องทำร่วมกับทั้งภาคประชาชน แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน เราจะต้องมีการทำให้เป็นระบบหลังจากการถ่ายโอนมาแล้ว เราจะต้องมีการวางแผนยังไง การทำงานยังไงเพื่อให้เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืนต่อไปนะครับ
ทางรพสตถ่ายโอนไปเนี่ยคือเป็นในเชิงบริหารในส่วนของการจัดระบบบริการ หรือว่าความเชื่อมโยงในระบบบริการสุขภาพมันยังต้องเชื่อมโยงกันอยู่ เพราะว่าปฐมภูมิต้องเชื่อมกับทุติยะตติยะอยู่ตั้งขาขึ้นขาลง เพราะนั้นตัวที่จะเชื่อมได้ตอนนี้ก็คือเรื่องของการจัดบริการ ซึ่งบทบาทหน้าที่ของทางสสจก็ยังต้องมี บทบาทหน้าที่ทั้งด้านภาคีเครือข่าย แล้วก็ตามกฎหมายอยู่นะครับ โดยเฉพาะ สามด้านก็คือเรื่องของการดูแลทางด้านเทคนิควิชาการ การให้คำปรึกษาให้คำแนะนำ การกำหนดมาตรฐานต่างๆ เรื่องที่สองเรื่องการประกันคุณภาพของการให้บริการปฐมภูมินี้ยังต้องเป็นบทบาทหน้าที่ของทางสสจอยู่นะครับ แล้วก็ในเรื่องของการควบคุมและประเมินคุณภาพมาตรฐาน อันนี้คือตามกฎหมายเรายังต้องทำตอนนี้อยู่ ตัวที่เชื่อมได้ตัวนี้คือเรื่องของการพัฒนาด้านคุณภาพของการให้บริการบทบาทหน้าที่ของสสจและสาธารณสุขอำเภอที่ต้องปรับบทบาทหน้าที่ ด้าน regulator แล้วก็ด้านส่งเสริมเรื่องการพัฒนาเรื่องคุณภาพมาตรฐาน ถ้ามีองค์กรภายนอกโดยเฉพาะสรพเข้ามาเติมเต็มตรงนี้ก็จะทำให้การพัฒนาคุณภาพของเราเนี่ยมันมันดียิ่งขึ้นนะครับ มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น โดยเฉพาะความเชื่อมโยงระบบสุขภาพที่ผมมาเรียนก็คือ ถ้าในทางกระทรวงที่ดูตอนนี้คือมาตรฐานเฉพาะเฉพาะปฐมภูมิ แต่ถ้าทางสรพมาเติมเต็มว่าความเชื่อมโยงไปที่ ทุติยะหรือระบบสุขภาพ ในภาพกว้างขึ้นทางมิติทางสังคม มิติทางสิ่งแวดล้อมมาด้วย มันก็จะทำให้การทำงานเราหนึ่งก็คือมัน connection มันก็จะแน่นขึ้น แล้วก็ประสิทธิภาพหรือคุณภาพมันก็จะเกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชน